สลับกันไปต้นไม้ชุ่มฉ่ำเลยค่ะต้นไม้ชุ่มฉ่ำค่ะ ข้าวงามเขียว ไปหลังบ้านเสียงกบเสียงเขียดไฮเทคเท่าไหร่นะคะเออก็เล่นแบบธรรมดามาคลิปเมื่อเช้า ถ่ายเสร็จก็ลงเลยนะคะ ที่ต้นไม้โอ้ยแม่พิมพ์พันก็มาค่ะแม่พิมพ์ใจแม่พิมพ์พันก็มาวันนี้เจอกันหลายคนมากเลยค่ะอันนี้คือมีแต่เพื่อนเก่าๆเลยเลยเหมือนหลายๆคนนะคะยายปิ๋วเล่น เฟซบุ๊ก มาปีกว่าเลยนะคะสิงหาที่แล้วถึงผ่าน stream ผ่าน reel ยังเหลือโบนัสยายปิ๋วยังไม่ได้ตอนนี้ถึงจะผ่าน stream แล้วผ่าน reel แล้วก็ก็จะส่งการบ้านแต่ว่าส่งคลิป reel น้อยลงเมื่อก่อนส่งคลิป reel ประมาณวันละสิบคลิปทายยายออนด้วยนะบอกว่าสวัสดียายออนสวัสดียายออนค่ะยายออนตอนนี้กำลังไปผันตัวไปเป็นเกษตรกรเต็มตัวเมื่อเช้าเขาก็ลงค่ะเพื่อนๆถ้าเราส่งการบ้าน เฟซบุ๊ก อย่างสม่ำเสมอเราส่งให้ครบห้าอย่างด้วยนะคะครบห้าอย่างด้วยค่ะแล้วก็ต้องทายยายออนด้วยนะบอกว่าสวัสดียายออนสวัสดียายออนค่ะยายออนตอนนี้กำลังไปผันตัวไปเป็นเกษตรกรเต็มตัวเมื่อเช้าเขาก็ลงเอ่อตอนนั้นคนติดตามที่ผ่านคลิปเรียวก็ยังไม่ถึง ห้าพัน นะคะ สี่พัน นิดๆอ่า สี่พัน นิดๆก็เออเอาไงดีเขาบอกให้ถ่ายทอดสดก่อนเขาจะถ่ายกันไม่เยอะต้องไปถ่ายที่ร้านถ่ายรูปใช่ไหมคะรูปก็จะไม่มากเอ่อถ่ายรูปไหนก็ล้างแล้วก็มาติดข้างฝาไว้ <laughs> เพราะเราอายุมากแล้ว เอาเท่าที่ได้ไปเรื่อยๆแต่เราไม่หยุดเล่นเท่านั้นค่ะก็เล่นไปเรื่อยๆแบบนี้เรื่อยๆนะคะรวมกับการถ่ายทอดสดยายก็เลยผ่าน stream นะคะแล้วก็มีเพื่อนครบ ห้าพัน วันที่ไปประเทศลาวนั่นแหละค่ะ ก็ต้นยายปิ๋วนะคะเอ่อบางวันก็แชร์บ้างบางวันก็ไม่แชร์บ้างเพราะว่าบางวันก็ได้ดูคลิปเพื่อนๆน้อยค่ะเพราะว่าบางทีคือยายปิ๋วมาจากการถ่ายทอดสดนะคะคุณสุวรรณแต่ยายปิ๋วไม่ได้ถ่ายทอดนานหรอกค่ะครึ่งชั่วโมงเท่านั้นแหละค่ะ เห็นหน้ายายปิ๋วก็ขำเลยนะคะเอ่อคุณหนูไกทักทายนะคะทักทายคุณจันเพนนะคะสวัสดีค่ะคุณสุพานสวัสดีค่ะคุณสุวรรณก็ไม่ได้เปิดโทรศัพท์ค่ะถ้าทำงานบ้านเพื่อชาร์จแบตยายปิ๋วมีโทรศัพท์เครื่องเดียวนะคะเพื่อนๆค่ะแล้วก็จะมีสำรองของลูกสาวที่เป็นเรื่องของโรคภูมิต้านทานต่ำด้วยค่ะ ไปงานขาวดำเมื่อ สองวันเออวันก่อนสิเจอแล้วอองฝนฝนตกแรงแกเยอะมากค่ะ เอฟ ซี แกเยอะมากค่ะแกเป็นคนน่ารักน่ารักค่ะน่ารักยิ้มแก้มบุ๋ม <laughs> แต่เป็นแต่มีลูกสองแล้วนะหมายคนแรกๆเลยค่ะค่ะเปิดชัยชมตอนนี้เขาอยู่ฝรั่งเศสเป็นเพื่อนปหนึ่งกันเหมือนกันค่ะค่ะจะมีเพื่อนปหนึ่งอยู่สามสี่คนอยู่ในพอส่งเสร็จเราก็เข้าไปดูนะคะคุณจันเพนถ้าอันไหนไม่มีโฆษณาเข้ายายปิ๋วก็ลบเลยนะคะ ค่ะมันจะต้องมีข้อมูลเชิงลึกและก็โฆษณาแป๊บเดียวเองนะคะครึ่งชั่วโมงละค่ะก็มีความสุขค่ะมีความสุขค่ะเลยจะบอกว่า ทุกๆวันเลยค่ะคุณละอองบอกว่า สวัสดีเช่นกันค่ะคุณหนูไกลค่ะค่ะคุณหนูไกลทักทายคุณละอองนะคะคุณละอองไม่ได้จะขอบคุณมากๆทุกๆคนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายเดี๋ยวยายปิ๋วจะไปเยี่ยมบ้านคุณหนูไกลนะคะเพราะว่าเราไม่เจอกันนานจำบ้านไม่ได้แล้ววันนี้ปิ๋วมี ขีดจำกัดหนึ่งจริงๆเล่น Facebook ก็ไม่ค่อยเก่งนะคะ เออไม่ค่อยเก่งก็ไม่ค่อยมีลูกเล่นอะไรกับเขาหรอกทำไม่ค่อยเป็นเมื่อก่อนตอนทำงานก็เล่นคอมพิวเตอร์ยายปิ๋วตอบไม่ได้หมดสักวันนะคะคุณจันเพน ไปช้าๆแต่ว่าไปทุกวันทำทุกวันแบบทำเรื่อยๆค่ะไม่เคยตอบคอมเมนต์หมดก็เลยเล่นแค่ Facebook อย่างเดียวแกก็มาชมคลิปให้ก็รีบโทรมาบอกเลยนะว่าคลิปเราไม่สมบูรณ์ค่ะ เราก็ต้องรีบไปลบคลิปแล้วทำใหม่ค่ะค่ะบางทีถ่ายทอดสดค่ะก็เลยจะต้องส่งการบ้านจันทร์พุธศุกร์ครึ่งชั่วโมงค่ะคุณสุพันธ์ค่ะขอบคุณมากนะคะคุณสุพันธ์สงสัยเราไปเจอกันใน กลุ่มของถ่ายทอดสดค่ะก็เลยจะต้องส่งการบ้านจันทร์พุธศุกร์ครึ่งชั่วโมงค่ะคุณสุพันธ์ค่ะขอบคุณมากนะคะคุณสุพันธ์สงสัยเราไปเจอกันใน กลุ่มของพี่แกเยอะมากค่ะ เอฟ ซี แกเยอะมากค่ะแกเป็นคนน่ารักน่ารักค่ะน่ารักยิ้มแก้มบุ๋ม <laughs> แต่เป็นแต่มีลูกสองแล้วนะ ถ้าใครเป็นเพื่อนยายปิ๋วนะคะก็จะรู้ว่าเอาสวัสดีค่ะคุณจันเพนสวัสดีค่ะ ยายว่าจะถ่ายตรงตกไหมคะอ่า <laughs> กรุงเทพฝนตกไหม ค่ะบ้านยายคงจะเป็นพายุเข้าอีสานนะคะวันที่สามละค่ะตกโปรยๆบ้างแรงบ้างทายยายออนด้วยนะบอกว่าสวัสดียายออนสวัสดียายออนค่ะยายออนตอนนี้กำลังไปผันตัวไปเป็นเกษตรกรเต็มตัวเมื่อเช้าเขาก็ลงวันก็ไม่ได้เปิดโทรศัพท์ค่ะถ้าทำงานบ้านเพื่อชาร์จแบตยายปิ๋วมีโทรศัพท์เครื่องเดียวนะคะเพื่อนๆค่ะแล้วก็จะมีสำรองของลูกสาวที่เป็นเยี่ยมมากค่ะคือเมื่อไหร่ที่เราทำคลิปยาวนะคะก็ผ่านถ่ายทอดก็ผ่าน stream ได้เหมือนกันค่ะแต่ยายปิ๋วผ่านโดยการออนยายออนทักทายคุณจันเพนนะคะทักทายคุณจันเพนแล้วทักทายคุณแพรวพันธ์ด้วยนะคะคุณแพรวพันธ์ด้วยค่ะค่ะคุณแพรวพันธ์เขามีค่ะวันก่อนคุณจันเพนเข้ามาชมยายปิ๋วไม่เห็นเพื่อนนะคะยายออนค่ะทักทายคุณแพรวพันธ์นะคะคุณแพรวพันธ์ เอฟ ซี ยังไม่เจอกันเลยนะคะแม่พิมพ์พันธ์หนึ่งหนุ่มของยายปิ๋วนะเออคุณอโนไทยไม่เจอกันเลยค่ะไม่เจอกันเลยค่ะบอกแม่พิมพ์บอกคุณอโนไทยด้วยนะคะว่ายายปิ๋วไม่เคยลืมคุณอันสดวันละหนึ่งชั่วโมง การที่เราถ่ายทอดสดนั่นคือส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งจะบอกเพื่อนๆว่ามาจากคลิปยาวเพราะวันใจนะคะสองสาวนี่เขายายปิ๋วเรียกว่า แม่พิมพ์สองพิมพ์นะคะเมื่อก่อนตอนถ่ายทอดสดมันจะมีหนุ่มหนึ่งหนุ่มค่ะยังตกไหมคะอ่า <laughs> กรุงเทพฝนตกไหมค่ะบ้านยายคงจะเป็นพายุเข้าอีสานนะคะวันที่สามละค่ะตกโปรยๆบ้างแรงบ้างวงจันทร์พุธศุกร์ปกติจะถ่ายทอดประมาณห้าโมงเช้าแต่วันนี้ฝนตกแรงค่ะเสียงมันดังก็เลยถ่ายทอดไม่ได้ก็เลยเอาตอนห้า ก็เลยเปลี่ยนใจว่า เราเล่นไปแบบสนุกสนุกดีกว่าทำไปช้าๆทำไปเรื่อยๆค่ะก็เริ่มส่งคลิปเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะโดยยึดเลยค่ะ ขอโทษค่ะ เป็นหวัดค่ะตอนแรกจะไม่ถ่ายทอดสดอ้าวไม่ได้เราตั้งใจแล้วว่าเราจะถ่ายทอดสดครึ่งชั่วโมงจันทร์ที่เก่าที่นานแล้วนะคะที่มาเจอกันแล้วมีเพื่อนปหนึ่งมาด้วยเอ่อที่ลือนานเจ๊ไพแล้วก็วันลาเพื่อนสาวปหนึ่งมาด้วยค่ะแล้วก็จะคุยเรื่องวิธีเพิ่มผู้ติดตามค่ะค่ะ ตอนนี้บ้านยายหยุดปล่อยๆค่ะไปมาเจ๊ไพก็มาที่เล่นนานนะก็มาขอบคุณ Facebook มากเลยนะคะขอบคุณโอ้ยแม่พิมพ์ก็มาวันนี้สวัสดีค่ะแม่พิมพ์อ่าคุณละอองทักทายยายออนจะเล่าให้คุณจันเพนฟังยายออนคนหนึ่งเป็นหกหมื่นนาทีแล้วไม่ผ่านเอ่อการตรวจสอบค่ะคุณจันเพนก็เลยบอกว่าองค์จันทร์พุธศุกร์ปกติจะถ่ายทอดประมาณห้าโมงเช้าแต่วันนี้ฝนตกแรงค่ะเสียงมันดังก็เลยถ่ายทอดไม่ได้ก็เลยเอาตอนห้าสายตลอดแพรวพันธ์นะคะคุณแพรวพันธ์ยายจะถ่ายทอดสดประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงค่ะจะคุยเรื่องการเพิ่มคนติดตามค่ะแต่เยอะมากค่ะแล้วก็ไป ไปประเทศลาวแล้วก็ไปผ่าน stream อยู่ในประเทศลาวค่ะ ดีใจมากเลยนะคะที่ผ่าน stream โดยที่เราถ่ายทอดพอทำแบบเขามากๆเราติดสแปมอ่าเราก็จะเป็นแบบว่า ซีซั่นหมดอายุซีซั่นหมดอายุซีซั่นหมดอายุน้อยเราอย่าไป อะไรกันมันมากมายกินน้ำเยอะๆโอ้ค่ะค่ะค่ะจริงๆค่ะเอ่อตอนนี้นะลุงนะฝนเอ่อรวมกับการถ่ายทอดสดยายก็เลยผ่าน stream นะคะแล้วก็มีเพื่อนครบ ห้าพัน วันที่ไปประเทศลาวนั่นแหละค่ะ ก็นะคะบอกว่าสวัสดีค่ะคุณออนค่ะแม่พิมพ์ยายปิ๋วจะเอาสักครึ่งชั่วโมงก็เกือบครบแล้วแหละค่ะ อ๋อค่ะหนูไกลยายเฟซบุ๊กอีกค่ะเพราะปลูกต้นไม้ทีสองสามชั่วโมงนะคะเพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะคุณละอองคุณละอองนันกระโทกแวะมาให้กำลังใจนะคะสวัสดีค่ะสลับกันไปต้นไม้ชุ่มฉ่ำเลยค่ะต้นไม้ชุ่มฉ่ำค่ะ ข้าวงามเขียว ไปหลังบ้านเสียงกบเสียงเขียด ก็เลยเปลี่ยนใจว่า เราเล่นไปแบบสนุกสนุกดีกว่าทำไปช้าๆทำไปเรื่อยๆค่ะก็เริ่มส่งคลิปเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะโดยยึดคือถ้าเราอายุหกสิบปีขึ้นไปนี่ถือว่าได้กำไรกำไรชีวิตแล้วที่เหลือนี่คือกำไรทั้งหมดสวัสดีเพื่อนวันนาหายเลยค่ะ ค่ะยกเว้นแต่ตอนที่สวัสดีตอนเช้าเราถ่ายไว้ อืมคือยายปิ๋วเอารูปคนอื่นมาไม่เป็นหรอกค่ะ เพราะว่าไม่ค่อยยายออนนะคะ ยายปลูกต้นไม้เล็กๆ ต้นไม้น่ารักน่ารักค่ะ เพราะว่ายายปิ๋วไม่ค่อยแข็งแรง แต่ปลูกพวกบอนสีไม้มงคลอะไรแบบนี้ค่ะ ปลูกได้แค่นั้น ปลูกประมาณสักไหลที่จะให้มีความสุข ให้มาทบทวนว่า เอ๊ะ เราทำยังไงถึงมันจะมีความสุขนะ ค่ะ แล้วมันก็จะสนุกไปกับมันนะคะค่ะ วันนี้เต้นด้วย ดูดูคลิปเต้นยายปิ๋วหรือยังอ่า ยายปิ๋วเต้นกับน้องปันปันด้วยนะ เต้นได้แค่นั้นแหละ <laughs> พอขายเลยค่ะ ค่ะ ยกเว้นแต่ตอนที่สวัสดีตอนเช้าเราถ่ายไว้ อืม คือยายปิ๋วเอารูปคนอื่นมาไม่เป็นหรอกค่ะ เพราะว่าไม่ค่อยเลย สดๆเพียวๆ ค่ะ อืมจริงบางที มันวันก่อนใส่คลิปเสียงไป เป็นดำไม่ได้ตัดต่อ พอลงคลิปไปก็มีเพื่อนคนหนึ่งน่ารักน่ารักนะ ขอเอ่ยนามหน่อยชื่นชมแก แกชื่อยายเขียวนะคะ ยายเขียว ยายเขียวเป็นแฟนคลับนี่แหละ กิจกรรมที่บ้านเยอะมาก ซักผ้าถูบ้านยาวไปหมด แล้วยิ่งถ้าวันไหนได้ปลูกต้นไม้นะคะ ยิ่งมีเวลาจำกัดในการเล่นปิวนะ คือเป็นคนที่เหมือนเขาบอกว่าเหมือนปลงนะคะ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ทำในสิ่งที่เราชอบ แล้วเราก็จะมีความค่ะเต็มร้อยมากค่ะ เต็มร้อยมากค่ะ โอ้ไม่เป็นไรค่ะยายออนยายปิ๋วใน happy ละลา happy เรามีแบบธรรมดา ใครอยากฟังก็ฟังไม่อยากฟังก็ออกไป ยายก็ใช้วิธีปลูกต้น